สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องสมคิดนาดอนนะครับ วันนี้นะครับมีงานกลึงโม่นะครับ นี่จะเป็น โม่ของยันม่านะครับ เจ้าพลังนะครับ TF 115นะครับ คือ115นะครับสังเกตง่ายๆนะครับคือช่วงนี้มันจะหนานะครับ มันจะหนากว่า105นะครับ บอก เพื่อนบางคนไม่เข้าใจนะครับคิดว่าเท่ากันนะครับ105กับ115นะครับ มันไม่เท่านะครับ มันจะเบากว่ากันอยู่ประมาณกิโลนึงนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าพี่กลึงโม่ ออกกิโล กลึงยังไงนะครับ นี่นะครับ วัดลงมานะครับ อย่างนี้วัดลงมา เห็นไหมครับ1นิ้ว1นิ้วแล้วเราก็ขีดไว้นะครับ แล้วเราก็กลึงนะครับตัวเนี้ย ขึ้นไป วัดจากเนี้ยลงมาถึงนี่นะครับครึ่งนิ้วเอ้ย1นิ้ววัดจากบนลงมานะครับ1นิ้ว แล้วก็ที่เหลือนี่กลึงล้างให้หมดเลยนะครับ ให้ยุบลงไปถึงล่างเลยนะครับ จะเป็นสูตรของผมนะครับ ใครจะกลึงยังไงไม่รู้นะครับ แต่ผมสไตล์ผมจะกลึงแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาต เอาขึ้น จับบนหัวจับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาตั้งให้ดูนะครับ นี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะของมันหนักนะครับ อันนี้ผมก็จะวัดก่อนนะครับว่าหัวมันโต กี่นิ้วนะครับ สรุปแล้ว15นิ้วนะครับ15นิ้วเราก็มาจับที่หัวนะครับ ว่า15นิ้วมันแค่ไหนนะครับดูให้เห็นขีดนะครับ1 2 3 4 5เนี่ยนะครับเราก็วัดเลย15นิ้วปุ๊บ นี่ครับ15นิ้ว เราก็ขยับฟันตัวนี้ครับให้มันอยู่ขีดนี้นะครับ คือ เดี๋ยวผมจะใช้หัวนอกจับดีกว่านะครับหัวนอกนี้นะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ หมุนลงไป เพื่อนๆก็ ทักเข้ามานะครับบอกโอ้พี่อยากดูคลิปยาวๆหน่อยนะครับ ขอแบบละเอียดละเอียด <laughs> ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเพราะว่า ผมก็อยากทำคลิปยาวๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรากลัว พวก FC จะเบื่อนะครับมาดูนานมั่งอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยว ผมจัดให้นะครับคลิปยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับ มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ จะเปลี่ยนแนวก่อน อย่างนี้น่าจะชัดกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะตั้งศูนย์หา องศาก่อนนะครับหา ระยะก่อนนะครับว่า มันจะต้องให้ตรงนะครับ เพราะว่าถ้ามันกลึงออกมาแล้วมันเบี้ยวมาอะไรมันอาจจะทำให้เครื่องสั่นได้นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ สำหรับโม่นะครับผมจะรับกลึงอยู่นะครับค่าตัว300นะครับค่าตัว300ก็ได้ข่าวมาที่อื่นนะครับเขาก็ทำราคาสูงกว่านี้เยอะเลยนะครับ คือ ผมเอาราคามิตรภาพนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ ตั้งศูนย์นะครับ ก็ ต้องตั้งให้เป๊ะที่สุดนะครับเท่าที่จะเป๊ะได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมันโหมกมันอะไรขึ้นมานี่ มันพาเครื่องเราสั่นนะครับ อันนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ บางคน ลูกค้าบางคน เคยถามนะครับว่าพี่ กลึงแล้วมันส่งผลอะไรนะครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับ กลึงแล้วรอบ และกำลังมาดีกว่าเดิมครับแน่นอนนะครับเพราะว่า ผมลองมากับมือเลยนะครับ คือคนหัวโบราณนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับคือสมัยก่อน ก็ เครื่องสมัยก่อนนะครับเขาจะเน้นโม่หนานะครับ แล้วก็ โม่หนาแล้วก็ เขาคิดว่ากำลังมันจะดีนะครับโม่หนา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ คือ โม่ยิ่งหนายิ่งภาระลูกสูบนะครับมันเป็นภาระนะครับมันทำให้หนักแรงเครื่องนะครับ ขออนุญาตหาค้อนแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ มีลูกค้าถามนะครับว่า กลึงออกประมาณกี่โลครับพี่ นี่นะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นพวกยันม่าพวก120นะครับเป็น100อัพ150หรือว่า150เอาสเต็ปใช้งานนี่ผมแนะนำนะครับ ใช้ประมาณสัก20โลนะครับ หรือ17โลนะครับอย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับ เวลามันเบามากๆขึ้นมานะครับเราไปเดินแบบเดินรีดกล่องนะรีดแบบนี้มันจะเดินรอบต่ำไม่ค่อยได้นะครับ มันจะทำให้ กำลังรอบต่ำมัน drop นะครับ ที่ว่าโมเบาๆนะครับ พอดีขี้ดินมันหนานะครับมันต้องขูดออกนะครับ ถ้าเราไปอัดอย่างนี้เลยเดี๋ยว มันมีโอกาสพลาดนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็เป็นรถมีแคมนะครับ โม่เจ้าของเนี่ยนะครับรถเป็นรถมีแคมนะครับ เดี๋ยว ผมจะกึ่งออกนะครับให้เหลือประมาณสัก20โลนะครับ กำลังสวยๆนะครับ20โล คือเน้นใช้งานนะครับ รีดเทือกนะครับ ถ้าเบามากเกินไปมันจะเดินเกียร์สองลำบากนะครับสำหรับโค้งสยามนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ มันเหมือนไม่มีกำลังครับรอบต่ำๆนะครับ เพราะรถมีแคมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 087-312-7989 นะครับเบอร์ช่างนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับโทรดีที่สุดนะครับเพราะว่า บางที ทักมาในเฟซในอะไรบางทีผม ไม่ได้มีเวลาดูทั้งวันนะครับ ก็พยายามจะดูนะครับพยายามจะดูจะตอบไปครบทุกคนนะครับ คือบางที งานมันเยอะนะครับมันก็ไม่ค่อยได้มีเวลาตอบนะครับ ก็ แต่เน้นโทรจะดีนะครับ โทรกลางคืนก็ได้นะครับ ช่างจะนอนอยู่ประมาณเที่ยงคืนนะครับ โทรได้ตลอดนะครับ คือสไตล์การทำงานของผมนะครับ ไม่มีการหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับคือ ลูกค้าสะดวกตอนไหนทำให้ตอนนั้นนะครับ คือถ้าลูกค้ามาหาผมเที่ยงคืนผมก็ทำให้เที่ยงคืนนะครับประมาณนั้น ขอให้โทรมาก่อนนะครับ บางคนบางร้านนี่เขา วันอาทิตย์ก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ เปิดร้าน2 โมง ปิด5 โมงนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผม24 ชั่วโมงนะครับฟรีสไตล์นะครับ ใครสะดวกยามไหนยามนั้นครับ จะมาตีบาวาวมาจะมาอะไร ได้หมดเลยนะครับจะมากึ่งโม่นะครับก็ได้นะครับ ไม่มีหยุดราชการนะครับ อู่ผมนะครับ งานคือเงินครับผม แค่ตั้งศูนย์นี่ก็ โอ้โหกินเวลาพอได้แล้วครับเนี่ย บวกกับของหนักด้วยนะครับมันทำงานลำบากนะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรนะครับ ทักมาถามมาอะไรก็ได้นะครับ ช่างไม่หวงวิชานะครับ จะบอกเท่าที่รู้นะครับ เพราะบางอย่างผมก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาทำไปเรื่อยๆอยู่นะครับ อย่างแคมอย่างอะไรนะครับถ้าใครสนใจก็ ทักได้นะครับ แคม step ไหนแบบไหนยังไง แต่แคมผมไม่แนะนำให้เอาไปแข่งนะครับ เพราะมันสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จะของผมจะเป็น แนว คือการใช้งานย่ำนาทั่วไปนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ บางคนเอาไปแข่งกับเขาอย่างนี้มันก็สู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแหมมันเป็นแคมใช้งานนะครับ เพราะว่าแคมรถแข่งนี่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่าผมไม่เคย ทำนะครับ แต่ช่วงนี้ก็กำลังศึกษาอยู่นะครับว่า อยากจะลองทำดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับว่ามันจะยากไหมอะไรไหมนะครับ คือเราไปถาม ช่างหลายๆคนนะครับ บางคนนะครับก็ให้คำแนะนำดีนะครับ บางคนก็ไม่คุยเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราต้อง ศึกษาดูเอานะครับ ก็ เขาคงจะแบบว่า คือเขา ว่าจะหามาได้อะไรประมาณนี้หรือมั้งไอ้สมังคำว่าผมว่านะ <laughs> ว่าเอ๊ะจะมาบอกแกก็ง่ายไป ว่าผมจะหาได้ สูตรนู้นสูตรนี้ผม หมดไปเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นผมนะครับผมบอกหมดนะครับ คือ ยังไงอะ เราก็อยากจะบอกนะครับเพราะว่า คุณเก็บไว้มันก็เท่านั้นแหละครับ สู้บอก คนติดตามเราดีกว่านะครับ อย่างนี้ ใครถามอะไรมาผมก็จะพยายามบอกให้หมดทุกอย่างนะครับ คือโม่มันมีรอยตอกมานะครับคราวนี้มันหาศูนย์ยากนะครับเนี่ย เราต้องเอาแค่ใกล้เคียงนะครับ คลิปผมนะครับก็จะเน้นสไตล์เป็นงานในอู่นะครับ วันนี้มีใครมาทำอะไรทำแบบไหนนะครับ จะไม่ได้เน้นไปในสไตล์แบบรถ ย่ำนานะครับ คือ ผมจะเน้นในการซ่อมนะครับการซ่อม เพราะว่า สไตล์คลิปรถย่ำนานี่เขาก็ทำกันเยอะแล้วนะครับผมจะมาสไตล์แบบการซ่อมแชร์ประสบการณ์ความรู้อย่างนี้ดีกว่านะครับ เพื่อให้คนที่เขายังไม่รู้ก็ได้รู้นะครับว่า ซ่อมรถอันนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็จะประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับมันเป็นรอยตอกนะครับเนี่ย เลยมัน จะหาสูตรค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ ที่อื่นเขาจะกึงอยู่ประมาณ600-700นะครับจากที่ได้ข่าวมานะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้ผมทำถูกกับเขาเกินไปหรือเปล่านะครับ คือราคานี้นี่ผมไม่รู้นะครับว่าที่อื่นเขาทำกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมเปิดมาแค่มาตอนแรกเลยก็ ทำอยู่200โอ้โหคราวนี้ดูแล้ว200มันไม่ไหวนะครับ อย่างนี้ขาแข็งนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับตอนนั้นยังไม่มีเครื่องตัวนี้นะครับมันจะมีเครื่องเล็กอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมกึ่งอยู่3 ชั่วโมงนะครับเฉพาะโม่เนี่ยนะครับ กินแค่200โอ้โหไม่ไหวครับผม ดูแล้วมันคุ้มค่าไฟครับ ก็เลยไปซื้อแท่นตัวนี้มาใหม่นะครับ ก็ ย่นระยะเวลาไวขึ้นนะครับ คือมันสามารถอัดงานได้นะครับเพราะว่าเครื่องมันใหญ่นะครับ จาก3ชั่วโมงเหลือครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้นะครับ นิ้วหนึ่งนะครับขีดไปเลย นิ้วหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ผมให้มีดกินทีละครึ่งเซนเลยครับ โอ้น่าจะกว่านะครับเนี่ยน่าจะไปเป็นเกือบเซนเลยนะครับเนี่ย คือเนี่ยคือเครื่องใหญ่ไม่ได้เปรียบอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราสามารถเดินอัดชิ้นงานแบบ เต็มๆได้เลยนะครับเพราะว่ากำลังอะไรมันได้นะครับ มาก่อนนะครับผมจะไปดูเครื่องมาก่อนนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันเป็นเครื่องเล็กนะครับ คือเมื่อก่อนใช้ตัวนี้นะครับโอ้ยทำอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ กินเยอะก็ไม่ได้นะครับ ไม่ไหวครับ เครื่องมันไม่ไหวนะครับ เครื่องมันเล็กนะครับ ก็ตัวนี้ก็เลยมาเปลี่ยนหน้าที่นะครับ จากเคยกลึงมูเล่กลึงอะไร มาเปลี่ยนเป็นทำบ่าวาล์วแทนนะครับ เนี่ยจะเป็นเหล็กพวกเหล็กบ่าวาล์วพวกอะไรนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นเหล็กหล่อแท่งนะครับพวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ สำหรับไว้ตีบูทนะครับ ตีบูท บูทพวกบูทปลายก้านนะครับ เอาแท่งแค่นี้1,000 กว่าบาทเลยนะครับทองเหลืองนะครับ ก็ งานทองเหลืองนี่ค่อนข้างจะทำแพงหน่อยนะครับเพราะว่าของมันแพงนะครับ โอเคนะครับ นี่รอส่งงานอยู่นะครับ บ่าวาล์ว นี่นะครับนี่จะเป็นแคม ET นะครับ อันนี้ใช้นะครับไม่ได้ไม่ใช้นะครับ <laughs> คือผมจะพอกอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้รอทำส่งลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ อาจจะเป็นแคมนะครับ3 เส้นนะครับ ที่จะไปส่งลูกค้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับ2 เส้น3 เส้นนะครับ จะประมาณนี้ มาดูนะครับ คือต้องเดินเป็นเกียร์สโลว์นะครับมันเดินหมุนไวไม่ได้นะครับพวกนี้นะครับ เพราะว่ามีดเรามัน จะไม่เข้านะครับ มันจะแบบเจอความร้อนเนี่ยพวกเหล็กหล่อพวกนี้นะครับ มันจะแข็งมากเลยนะครับ มันจะเหมือน พวกจานเบรกอะจานดิสพวกรถยนต์เรานะครับ มันจะแข็งมากนะครับพวกนี้ถ้าเกิดมันโดนความร้อนมากๆนะครับ คือเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับว่า มันต้องใช้รอบต่ำในการทำงาน สำหรับเหล็กแบบนี้นะครับ กลึงโมเล่ลูกหนึ่งนะครับ ผมจะเสียเม็ดมีดอยู่ประมาณ3 เม็ดนะครับ3 เม็ดก็เป็น100แล้วครับ คือมันไม่คุ้มนะครับ ก็คือตอนนี้มารู้เทคนิคนะครับ ว่า ให้ใช้รอบต่ำในการกลึงนะครับ เม็ดเดียวนี่10 กว่าลูกสบายอยู่แล้วครับ สำหรับกลึงโม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ของคูโบต้าก็รับกลึงนะครับ โม่หนาๆนะครับของคูโบต้านะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็รับกลึงอยู่นะครับ แต่สไตล์ผมจะกลึงแบบยันม่านะครับ เพราะว่า จะมากลึงโค้งอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับผม ไม่ทำนะครับ จะทำเป็นสไตล์กลึงเหลี่ยมๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้กลึงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปชั่งให้ดูนะครับ ว่ามันจะอยู่ประมาณกี่โลนะครับ ประมาณ20ถึง17ประมาณนี้นะครับ ประมาณ17ถึง20โลนะครับแนะนำให้ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมันจะอยู่ประมาณกี่โล นี่นะครับเพื่อนๆ จากที่กลึงมาเมื่อกี้นะครับ ชั่งกิโลนะครับ เหลือ19โล ตั้งแต่17ถึง20เนี่ยใช้ได้หมดนะครับ กำลังสวยนะครับ20ถึง17นะครับได้ระยะนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมจะกลึงเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ก็ ของเดิมนะครับจะอยู่ประมาณ24โลนะครับ กลึงออกไปอยู่ประมาณ5โล นะครับ5โล ถามว่า5โลนี่มีผลเยอะไหมสำหรับเครื่องนะครับมีนะครับ มีเยอะเลยนะครับ บางคนกลัวกลึงแล้วไม่มีแรงมั่งอะไรมั่งผมแนะนำให้ลองดูก่อนนะครับ แล้วคุณจะติดใจนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามนะครับช่องสมคิดนาดอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ